สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ยูซุปก็มาอยู่ที่มัสยิดรี่ยาดิ๊สสุนันนะครับผม
ใช่
หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าตลาดแก้วตลาดที่ขายของละศีลอดในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับผมเดี๋ยวจะมีร้านอะไรกันบ้างเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวตามยูซุปไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าตอนนี้มากันมีแอปพลิเคชันแล้วนะครับผมเป็นแอปสำหรับค้นหาร้านฮาลาล
ค่ะ ไหน ขอดูหน่อยค่ะบ้าง
ทั่วประเทศไทยนี่
อุ้ย
โอ้อันนี้ขนาดเรายืนอยู่ตรงนี้กลิ่นยังหอมเลยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับเนี่ยอันนี้
นี่อะไรอ่ะ
ไส้กรอกข้าวแต่เป็นในรูปแบบเนื้อใครที่เป็นสายชอบทานซูชิเนี่ยรับรองว่า ทุกคนถูกใจแน่นอนมีตัวเบอร์เกอร์ด้วยนะ โอ้โห อันนี้คือดูก็รู้ว่าพองแบบกำลังได้ที่เลย
เนอะ
แล้ว
ดูน่า
กุ้ยช่ายนะนี่มาดูกุ้ยช่ายกันว้าวว้าวว้าว โอเคครับใครที่อยู่แถวนี้ยูซุปแนะนำว่ามาลองแวะซื้อแวะชิมกันแต่ละเมนูนี่อาจจะดูธรรมดาแต่รสชาติยูซุปมั่นใจว่าไม่ธรรมดาแน่นอน